นี่ เฮียข้าวซอยอิสลาม เมื่อกี้เราอ่านเจอเลยนะพี่
เข้า
ฮาลาล
ฮาลาน100 ปีถนนฮาลาน
ถนนฮาลาล100 ปีครับก็จะมีมัสยิด แล้วก็น่าจะเป็นชุมชน ชาวอิสลามนะตรงนี้
ใช่ นี่น่าจะใช่ร้านนี้นะ
ลองดูนะครับ
ไม่ตรงนี้ซอยอิสลามเลยเนี่ย
ซอยอิสลามหมดเลยใช่ป่ะ
ฮาลานทั้งซอยเลย
อาหารฮาลาลก็รวมไปอยู่ตรงนี้เยอะประวัติเนี่ยที่เรามาเนี่ยวันนี้พี่วัดเนี่ยเป็นคนแนะนำมา
ครับ ใช่
แล้วเราลองเข้าไปดูในรีวิวเนี่ยเขาบอกว่านี่คือหนึ่งในตำนานร้านข้าวซอยของเชียงใหม่คือข้าวซอยอิสลาม
อืม
ถ้าหนึ่งในตำนานเนี่ยแสดงว่ามีหลายร้านแต่ว่านี่คือหนึ่งในร้านที่คุณต้องมา
ใช่
ถ้าโปรแกรมของคุณไม่เต็มนักเพราะว่าแต่ละคนจะมีแบบร้านที่ตัวเอง
มี list มา
list มาอยู่แล้วแล้วถ้าแบบโล่งๆมาเนี่ยอยากกินข้าวซอยเนี่ยเฮ้ยร้านนี้ต้องแวะหน่อย
ใช่ครับอย่างพวกเรานี่โล่งๆมาจิ้มได้เลยแกแนะนำอะไรมาผมเอาได้หมด
อะไรอย่างเงี้ย โล่งๆมาเลย ผมใส่ได้หมด
ครับ
นะครับผมใส่หมดไม่สนลูกใคร
ครับ
นะครับผม
อุ้ยเดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราวอีก
<laughs>
<laughs> อันนี้ผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะผมเลือกเผื่อคุณไว้เพราะร้านนี้มันมีข้าวหมก
มีอ๋อผมรู้แล้วคือร้านนี้ไม่ได้ขายแค่
ข้าวซอยอย่างเดียว
แต่ว่าเป็นแบบว่า
มีหมกด้วย
แสดงว่าต้องมีซุปแน่ถ้ามีหมกเนี่ย
ครับเพราะว่ามันเป็น
ใช่ป่ะ
option เสริมที่เราสามารถตัดสินใจได้เร็ว
ถ้าอย่างนั้นแม่งต้องมีซุปว่ะซุปเนื้อ
ซุปเนื้อมี
อ่ะผมอยากรู้เหมือนกันว่าหนึ่งในตำนานร้านข้าวซอยของอิสลาม
เป็นเยี่ยงไร
เป็นยังไงนะครับ
ครับวันนี้ผมยกลุงพงษ์ออกไปก่อนนะ
ไป เดี๋ยวลุงพงษ์
ไม่น่าไหว
<laughs> เดี๋ยวผมว่ากัน <laughs> ไป
<laughs> ครับครับครับ
เฮ้ย มีแพะด้วย
นี่อ่ะซุป
นี่ไง
เฮ้ย
เปื่อย
คุณดูเครื่องเคียงก่อนเนี่ย
ใช่
เพราะว่าข้าวซอยนี่โดนเราแน่อยู่แล้ว
โดนแน่ เตี๋ยวแขกอ๋อนี่เป็นร้านของฝากเลยเนี่ย
อ่า
ตรงนู้นดีกว่าตรงถังแก๊สดีกว่าตรงถังแก๊สดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้ดีกว่าประตู
ตรงนี้ดีกว่าใกล้ๆ เฮ้ยต้องข้าวซอยป่ะ
ข้าวซอยหนึ่ง
ข้าวซอยเนื้อมีเกี๊ยวด้วยเหรอเกี๊ยว
เกี๊ยวแกงเว้ย
ฮะ
ข้าวซอยเนื้อหนึ่งครับ
ครับผมข้าวหมกให้คุณเลือกว่ะข้าวหมกอะไรไก่เนื้อแพะ
ผมเอาเนื้อ
กอดกอด กอด
เดี๋ยวผมขอนิดนึง
กอดเน
ปนได้ไหม่ครับเนื้อกับไก่ นี่ไง
อ่ะได้ได้
อ่ะปนดิ
ซุปไหม
ซุปเอาครับ
แต่ว่ามีซุปหางบัว
ซุปเนื้อเปื่อยครับ
ซุปเนื้อซุปเนื้อเปื่อยนะ
ซุปเนื้อเปื่อย ซุปเนื้อเปื่อย
ซุปเนื้อนะแต่ผสมกันไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้นะได้เนาะ
ได้ครับผสมกันก็ได้ครับ
อ๋อเป็น 140
อ่า เอาได้ครับได้ลองครับลองครับ
ลองไหม เห็นป่ะกูบอกแล้ววันนี้ได้ร้านเดียว
ผสม <laughs>
แล้วคุณดูแต่ละอย่างเนี่ยข้าวราดมัสมั่นเนื้อแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนไหม
เอาแค่นี้ก่อน
ข้าวซอยเอากี่จาน
ข้าวซอยหนึ่ง
หนึ่งอย่างละหนึ่งอะ
อย่างละหนึ่งครับ
อย่างละหนึ่ง
บรรยากาศร้านถือว่าเป็นร้านที่เก่าแก่ดั้งเดิมอยู่นะ
ดั้งเดิมดั้งเดิมมากเนี่ย
อยู่ในซอยแคบๆเลยอะเนอะ
search มาได้เลย
เออข้าวซอยอิสลาม
ถ้าใครมาเชียงใหม่ข้าวซอยอิสลามนะครับผม
หนึ่งในหมุดหมายของนักกินเหมือนกัน
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเราไม่ได้มั่วมาแต่ว่ามีการ
ครับ
confirm ของพี่วัดเนี่ยซึ่งเป็นนักชิมของเชลชวนชิม
ครับ
เขาแนะนำมาบอกว่าเฮ้ยคุณลองมากินดูว่ะ เรารออย่างเดียวครับว่าหนึ่งในตำนานจะรสชาติแบบไหน
ครับ ครับ
ไม่รู้จะเป็นตำนานของเราด้วยหรือเปล่านะ
เดี๋ยวต้องลอง
ลองดู
ทำเองกันค่ะนุชทำน้องนุชทำใช้เนยสดเจ้า
เฮ้ย ทางดีว่ะ
ทางเข้าซอยดีว่ะทางบ้านไม่รู้เป็นไง
แล้วทางบ้าน
<laughs> ยังไม่ได้โทรกลับไปเลย <laughs> คุณดูเนื้อคุณดูเนื้อเขาดิ
ซอยเนื้อ
นี่แม่งเด้งคาช้อนเลยนะพี่
อืม
ดูดิ
เฮ้ยผมได้ข้อมูลมานะผักดองที่นี่เป็นเอกลักษณ์
เหรอ
อร่อยที่มาก
เดี๋ยวค่อยชิมไปทีละอย่างแล้วกันนะ
ๆได้ฮะน้ำแกงเหรอครับ
ผมขอลองชิมน้ำแกง
เฮ้ยเมื่อก่อนมึงชอบสั่งกินนะเว้ยข้าวซอยจำได้เวลาถ่ายงานถ้าเจอข้าวซอยก็เอา
เอาใช่ใช่ใช่
แต่กูจะเป็นน้ำเงี้ยวใช่ไหมที่เวลากูสั่ง
อ่า เป็นกลิ่นข้าวซอยที่แม่งมีความเป็นเครื่องเทศของอิสลามอยู่
อืม
เนี่ยมันมีเครื่องเทศอันเนี้ยหอมมัน
ชิมเลยดีกว่า
แล้วกลมกล่อมมาก
หอมมันกลมกล่อม
ใช่ โอ้ แต่ข้าวซอยเนี่ยถ้าจะให้ครบสูตรต้องบีบมะนาว
ต้องบีบมะนาวแล้วก็กินกับหอมแดงใช่ไหม
ใช่ครับ ขอบีบมะนาวเข้าไปนะ
เฮ้ยไอ้พวกเครื่องเคียงนี่เขาใส่ลงไปเลยถูกป่ะ เหมือนเขาใส่ลงไปเลยเว้ย
ก็ ถ้าผมกินส่วนใหญ่จะใส่ลงไปเลย
อืม
นะครับ
จริงๆสูตรที่เขากินก็ใส่ลงไปเลย
ผมขออนุญาตใส่ลงไปเลยได้ไหม
ได้
เพราะพวกนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
สเต๊ะผ่านไป
เห็นป่ะ
สเต๊ะแรกผ่านไปนะ
สเต็ปที่2ค่อยๆผ่านมานะครับผมเดี๋ยวผมขอลองหน่อยดิว่าไอ้นี่มัน พิเศษยังไงวะ
เขาบอกว่า the best
คุณเดาว่าเปรี้ยวป่ะ
ประกาศดองต้องเปรี้ยวดิ
ไม่หวานเผ็ดเค็ม เปรี้ยวนิดเดียว
หวานเค็ม เราต้องเอารสชาติที่เรากินต้มผักกาดดองบ้านเราออกก่อน
ออกใช่ออกไปเลย
โอเค
แล้วก็เอาผักดองที่เรากินตามร้านออกไปเลย
อืม
ไม่มีกลิ่นนั้นเลยคลุกนะทุกคน
คลุกเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง
คลุกนะ
เชี่ยคลุกไม่น่ากินแล้วไม่ใช่เส้นข้าวซอยที่เหลืองๆที่เรากิน
ไม่ใช่อีกใช่ครับไม่ใช่อีก
อันนี้มันจะขาวๆอ่ะ
เอออันนี้มันรู้สึก
ผมไม่ใช่สายข้าวซอยผมเลยไม่แน่ใจข้าวซอย
ปกติเราจะกินคล้ายๆเหมือนเส้นบะหมี่อะพี่
เส้นบะหมี่เส้นโซบะ
ใช่
อ่า
นี่ไง
แล้วต้องงับหอมแดงไปชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยเนื้อโคตรอร่อย
เนื้อโคตรอร่อยมาอีกแล้ว
เฮ้ยผมอยากให้คุณลองชิมเว้ย คือ
เมื่อกี้ผมชิมน้ำไปแล้วนะ
มันต่างออกไปอีกนิดนึงอะพี่
เนี่ยถ้าชิมรวมเลยก็ได้
ได้
ยังไม่ต้องเอาเนื้อเพราะว่าดูแล้วเส้น น่าจะอร่อย
นี่ไง
โอ้ดูเนื้อดิ
โอ้ยเนี่ยแป๊บนึงนะ เนี่ยดูเนื้อดิเพื่อนๆเนี่ยอันนี้แหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮียไม่ต้องคำนี้ว่ะจาน
นั่นแหละพี่ คำนี้แหละ
เนอะ
นี่แหละ ใช่ยังไงก็ใช่ เป๊ะ
เนื้ออร่อย
เนื้อโคตรอร่อยที่แล้วพี่สังเกตว่ามันมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้กลิ่นในข้าวซอย
ใช่
ถ้าไม่ใช่อิสลามเป็นเครื่องเทศอิสลามอ่ะ
อืมไอ้นี่เขาเรียกอะไรมาซาล่าอะไรพวกนั้นแน่เลยแต่บอกไม่ถูกบอกไม่ถูก
ผมไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ตะวานอะไรพวกนั้น
แต่มันมีกลิ่นอันเนี้ยที่มันจะอยู่ในพวกมัสมั่นของอิสลามด้วยนะ มัสมั่นไทยก็ไม่มีกลิ่นนี้นะเว้ย
ขอชิมเนื้ออีกทีดิไอ้เหี้ยเนื้ออร่อยว่ะ มันนวลดีนะมันนวลอะบอกไงดี
นี่อ่ะโอ้โหเด้งเด้งเลย
ฟิน
เนาะแม่งฟินแบบฟินมาก
ไงวะ
เนี่ยคุณต้องลองชิมอันนี้เปล่าๆแล้วคุณจะบอก
อ๋อ หวาน
ใช่
หวานหอม
ใช่ไม่ใช่แบบที่เราคิดอ่ะ
อืม
ไม่ใช่เลย
โอ้ดีนี่หว่า
ไม่ใช่แบบไม่ใช่เลย ข้าวหมกเนี่ยเป็นของแสลงนะไม่ใช่อร่อยง่ายๆนะบอกก่อนนะ
ครับ นั่นคุณเล่นข้าวก่อน
เฮียแม่งขับใครขับข่าวว่าจะใช่วะ
เป็นไง
เบสเหมือนกันว่ะ
ผมจ้วงได้เลยนะ เฮ้ยเขาราดน้ำอะไรมาอ๋อหรือว่าเป็น
น้ำเนื้อน้ำเนื้อ
เนื้อ
เบสเหมือนกันว่ะพี่ แต่ว่าผมกำลังคิดว่าไม่อยู่ในเกรด A อะ แต่ทีเนี้ยในเกรด A มึงชอบสไตล์ไหนอะ
อืม
เข้าใจใช่ป่ะ
ไม่คุ้นกับที่เรากินมาด้วยรสชาติอีกแบบนึงเลย
ใช่ ถ้าที่เราคุ้นอะส่วนใหญ่จะหน้ารามหนึ่ง
อ่า
ตรง FBT ที่เราไปกินอะ
ใช่ใช่ใช่ร้านนั้นอะ
อันนั้นจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่อยู่ใน tier แบบเกรด A นะเว้ย
หอมนวลแต่อันเนี้ย
บอกไม่ถูกแต่ว่า บอกได้เลยว่าแม่งเกรด A เหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าคุณชอบสไตล์ไหน
อืม ที่เด็ดที่เด็ดผมบอกว่าไอ้น้ำที่เขาราดมาในเนื้อ
โอเคเดี๋ยวผมขอหน่อยนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องกินโอ้โห
หมูเนื้อเป็นเส้นเลย
เนื้อเป็นเส้นอย่างนี้เลยว่ะ ใช่เลยนะ
อืม
เวลาเราไปเจอตามร้านอิสลามเนื้อจะเป็นเส้นๆอย่างนี้เลย
เนี่ยแล้วน้ำราดตรงเนี้ยถ้าไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยนะ
แทบไม่ต้องเลยเว้ย
โอ้ดูดูดู
ดูดิ
กูน้ำราดที่เขาราดมา the best
อื้อหือ ไม่เหนียวเลยอ่ะ
เหรอ
ตาเปล่านึกว่าเหนียวเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเส้นๆบางทีมันติดฟันมันแข็งหน่อย
เนี่ยไม่เลยอ่ะ
อืม
ดีมากและไอ้น้ำราดเนี่ยอิสลามคือแบบ
ใช่
สุดยอดมาก
โหวตอยู่ครับ
งั้นต้องลองไก่นะ
กลมกล่อมดีผมชอบนะ
มันไม่รุนแรงมากเกินไปแต่มันมีกลิ่นที่เด็ดขาดว่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
โหวตโหเออ
เนี่ย คือกินไปคล้ายมันจะบางนะ
อืม
แต่ว่าไม่ต้องเคี้ยวไปเรื่อยๆเหมือนที่ผมบอก
ถ้าใส่น้ำจิ้ม
อยู่
ตอนนี้อยู่ที่ชอบแล้ว
อยู่ในเกรด A เหมือนกันแต่อยู่ที่ว่ามึงชอบสไตล์ไหน
ใช่ เพราะร้านนี้ก็เก่าอยู่
คล้ายๆมึงดูบอลพรีเมียร์
ร้านเก่าแก่ อืม
ลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอล อะไรที่หมดแมนซิตี้อยู่ในเกรด A หมด
ใช่
แต่ชอบสไตล์ไหน
เล่น pressing ไหม
เอออันนี้เห็น
หรือ counter attack อยู่ที่เลือกเลยทีนี้
ภาพ ราดน้ำจิ้มไป มันขึ้นมาอีก มาซุปดูซุป
ที่เด็ดว่ะ ซุปแม่ง เวลาผมมาร้านอิสลามเนี่ยผมชอบสั่งพวกเนื้อตุ๋นเขาอะ
ดูดิ
อุ้ยนี่หางนี่
มันทำตัดอะ แล้วคุณสั่งเนื้อเปื่อยอยู่ป่ะ
ใช่เพราะว่าผมชอบ
โหแล้วเป็นเนื้อเปื่อยแบบนี้
อิสลามอะเขาจะตุ๋นเนื้อเปื่อยมันจะอร่อย
เดี๋ยวผมขอลองกินไปเลยแล้วกัน
อืม
ลึกล้ำ เนี่ยพี่ มันมีหลายชั้นว่ะ
เดี๋ยวผมจ้วงเลยดีกว่า อื้อหือ
เนี่ย
เดือด
อุ้ยอันนี้เดือด
เดือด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 
อันนี้โหดมากเป็นซุปในร้านข้าวหมกอีกร้านหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าแม่งโหดจริงๆ
ให้เวลาเราไปกินร้านข้าวหมกอะซุปเนื้อเขาจะไม่ได้อุณหภูมิร้อนจัดหรือเย็นจัดนะไม่จะอยู่อุ่นๆกลางๆค่อนร้อน
ไม่ ใช่ ถึงมาเสิร์ฟเลยก็จะไม่ร้อนมากขนาดนั้นใช่ชอบความเป็นเนื้อของเขาเนี่ย
ไม่ร้อนมาก เนี่ยแหละเนื้อเปื่อยที่ผมบอก
เนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งสุดตีนว่ะ
ต้มเนื้อต้มเนื้อ อย่างที่เราไปร้านอิสลามหลายๆร้านนะ ร้านเก่าๆตุ๋นโคตรเก่ง
แล้วเขาตั้งใจให้มันมีเอ็นให้เราเคี้ยวอ่ะแล้วกินกับข้าวต่อ
อืม
เนี่ย ยังเคี้ยวเอ็นอยู่นะ แล้วเอ็นที่เราเคี้ยวอ่ะเข้าไป ตีกับข้าวหมกอ่ะ
ละมุนนะ
คุณลองกินข้าวหมกนะ
ดูข้าว ข้าวมัน ไม่ได้หอมขนาดแบบที่เราไปกินมาบางร้านนะแต่ว่าพอดีเป๊ะเลย
ใช่ พอดีแม่งต้องเคี้ยวเว้ยผมเหมือนที่ผมบอกอะ
เฮียพอดีว่ะ
ลองกินเนื้อดิ เนี่ยทุกคนมองด้วยตาเปล่าอะยังไงแม่งติดฟันหรืออะไรแน่ๆ
เนอะ
เนี่ยอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวพอกินไปนะมัน โอ้มันไม่มีอันนั้นเลยอะไม่รู้จะบอกว่าไง ไม่มีใช่ไม่มีเลย
โคตรฟิน เฮ้ย เราไม่เคยเรามาเชียงใหม่หลายรอบไม่เคย นึกถึงร้านนี้เลยนะ
ใช่เราไม่รู้อ่ะใช่
ถ้าไม่มีคนแนะนำอ่ะ
เนี่ย
อืมเนี่ย
เห็นไหม
ขอบเนื้ออร่อย
มันเหมือนจะเหนียวเนอะ แต่ไม่ว่ะ นี่ ฝากราดน้ำจิ้มเปรี้ยวไปด้วย ใช่นั่นแหละ
ตบด้วยซุป
แล้วคุณมาซดซุปอีกทีนึง โอ้
เนี่ยผมชอบซุปอิสลามเพราะว่า
เนี่ยเนาะมัน
มันใส เปรี้ยวมันดี ตดตายเลยเว้ยอย่างเงี้ยทำเป็นเล่นเหรอ
นั่นแหละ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 เอาไปทั้งกองเลยพี่ เนี่ยกองเนี้ย
กองนี้ผมขอนะ
กองนี้แหละนี่กองกฐินนี้ รับไปเลยกฐินเดียว
อ๋อเอ็น
แล้วเดี๋
เดี๋ยวละ
ยวพอคุณยังเคี้ยวไม่หมดเนี่ยคุณใส่ข้าวเข้าไปแล้วเคี้ยวกับเอ็นที่คุณกำลังเคี้ยวอยู่เนี่ย เนี่ยแม่งจะเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห พอดีเป๊ะ
อร่อยพอดีทุกอย่าง
อร่อยมาก เมื่อกี้ผมไม่ได้กินหางวัว หางวัวจริงๆถ้าคนสะใจถ้าเอาภาพผมว่าต้องกินทั้งอัน
มันมีกระดูกแกนกลางไหมมี
นี่ไง กระดูกแกนกลาง
กูไม่เคยกินนะหางวัว
อันนี้ของแรอร่อยมาก
เหรอ
แต่กินบ่อยไม่ดีคล้ายๆขาหมู
มัน
มันหน่อยอ่ะมา
โอ้โหเปื่อย <laughs> เปื่อย
ไม่ต้องใช้ลิ้นดุนแค่อากาศผ่าน แค่อากาศผ่านคุณ
เฮ้ยกูตักเลยดีกว่ามีเหลืออยู่ปะ
นี่ไอ้บ้องเนี้ยไอ้บ้องเนี้ยของดี
บ้องตัน
บ้องเนี้ยของ อากาศผ่านแม่งหลุดเลย อ่ะเพื่อนๆดูชิ้นนี้นะ ทุ่มครึ่ง2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ
รบกวนนะ
เตรียมมาม่าหรือยังเพื่อนๆ
เลยเดี๋ยวนี้มีแก๊ปมีไลมงไลแมนแล้ว
สั่งได้นะ
สั่งได้
เถาวัลย์
ดู
เด้งสาด
เออเราต้องปรุงอะไรป่าวะ
แม่งอร่อยจนเราไม่นึกถึงว่าเราต้องปรุงอะไร
เออเนี่ยพอมึงตักพริกเผามาที่แม่งต้องใส่ป่าวะ
หอมมากว่ะพี่
มื้อเที่ยงของเราเต็มอีกแล้วกะจะไปหาอีกสักร้านกิน
โอ้โหแม่งติดพริกหน่อยๆนะ
นะ
กินแบบผมไหมนะ
น้ำมันเล็กๆนะโรยไปบนอะไรก็ได้หรือว่า
อะไรก็ได้ครับ
เราทับ ไปนิดนึง แล้วคุณใช้นะ ลิ้นดันขึ้นเพดาน พริกเผาออก เหมาเลยแล้วกัน
เหมาเลยเหมาเลย
โหขอบคุณพี่วัดเลยว่ะเราไม่เคยมาร้านนี้ว่ะ
ไม่เคยอะ ไม่รู้ด้วย
พริกเผาอีกแล้ว
เจอตัวการอยู่กับอะไรก็ได้ตัวนี้
โหพอเอาลิ้นดุนขึ้นมาพริกแม่งหอม
ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเกลี่ย จัดหน้าเดสก์ท็อป
ครับ
จัดหน้าเดสก์ท็อป จัดหน้าเดสก์ท็อป
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมาแล้ว
Fulfill เฮ้ยต้มหางวัวเซอร์ไพรส์เหมือนกันไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้สั่ง
หอมเครื่องนะมันไม่ได้ปี๊ดพริกหรือมะนาวอะ
เราไอ้เหี้ย
น้ำซุปเหรอ
น้ำซุปข้าว
โอ้ยเหี้ยหอมอย่างน้ำซุป้เลยอะ
โอ ย โอ้ยตายจาน
เกือบมองข้ามไอ้นี่บอกแวะผมหน่อย
คุณทิ้งผมได้ยังไง
ถ้าใครมาเนี่ยผมแนะนำถ้า ยังไม่มีแพลนไม่มีอะไรนะ อยากให้ปักหมุดร้านนี้เอาไว้สักร้านหนึ่ง
อืม
ถ้ายิ่งเป็นพาพ่อแม่หรือผู้ใหญ่มาเนี่ยร้านเนี้ย กำลังพอดีเลย
อ่า
เพราะว่าเป็นร้านที่ข้าวซอยหรือรสชาติต่างๆเนี่ยไม่ได้จัด มาก
ไม่จัด
ไม่มีคำว่าจืดไม่มีคำว่าชืดแน่ๆถ้ามากับญาติผู้ใหญ่หรือว่าใครที่
อืม
อยาก กินรสชาติที่มันกลมกล่อมอะ
อร่อยกลมกล่อมนะ
อันนี้ใช่ ถ้าอย่างนั้นผมขอเก็บงานนิดนึงเพราะตรงนี้น่าจะเก็บงานแล้วเนี่ย
ได้ สักนิดหนึ่ง ไป เรียบร้อยมาแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณเก็บแข้งเก็บขาอะไรให้เรียบร้อยสรุปกันอีกที
ได้ครับไป
ไป เนี่ยเมื่อกี้นาทีที่แล้วฝนตกนี่นาทีต่อมาแดดออกอะ <laughs> กูงงไปหมดเลยเนี่ย
โอ้คลาสสิก
คลาสสิกดีนะ
ข้าวซอยอิสลาม
350
นี่ครับข้าวซอยอิสลามครับอีกหนึ่งหมุดหมายที่ทุกคนต้องมานะครับผมสี่ป่ะ
โอ้โห
สี่ถึงป่ะ
ผมให้
รู้ว่าไม่ได้อร่อยจากการปรุงเยอะอะ
ใช่
แม่งคือด้วยวัตถุดิบด้วยเครื่องเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โดยวิธีการ
สุดยอดครับขอบคุณพี่วัดครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ EP หน้าไป
สเต๊ะไม่เอาเนาะ
ไม่ไหวละ <laughs> อิ่ม
ไม่ไหว
อิ่ม